ตัวนี้ด้วย นะฮะ แล้วก็ เอาเรื่องฮะโปเกมอนใหม่ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกมโปเกมอน 3DS หรือ PokeSaga เซิร์ฟจีนนะครับ part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูอัพ patch ใหม่นะครับ เพิ่มระบบอะไรบ้าง นั่นเองนะฮะ อย่างแรกเลยเราเข้าไปที่ซองจดหมายนะครับ หรือกล่องจดหมายนั่นเอง ก็เขาส่งเพชรมาให้แล้วก็กล่องประดับนะครับ มาให้ด้วย ดีๆ แล้วก็ผลไม้ด้วยนะฮะ ส่วน หัวข้อใหม่นะครับ หรือกิจกรรมใหม่นะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะฮะ โอเค ก็คือเราจะใส่โปเกมอนนะครับ เอาไว้ไปแข่งขันโปเกมอนในที่นี้เลเวล 50 ครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆเลยดีกว่านะฮะ เขาให้ใส่แยกทีมเป็น 3 ชุด ฉะนั้นทางที่ดีนะครับ เราต้องเปิด skill ไว้ก่อนนะฮะ เหมือนค่าพลังจะเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าประดับมีผลหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันหน่อยดีกว่านะครับ ปึ๊บใส่ตัวอะไรไปได้ ใส่ตัวไปอะไรไปก็ได้ฮะ นั่นแหละได้ทุกตัวนะครับ เพราะว่าเลเวล 50 หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมใส่แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็ ตัวไหนว่า อันนี้น่าจะเอาตัวนี้ด้วยเนาะ ส่วนอันล่างนี่ไม่มีตัวจะสู้เลย เอางั้นเอาตัวนี้ไปตัวนี้ฮะ แล้วเอาโกนักไปครับ ประมาณว่าเขาให้ใส่โปเกมอนนะฮะ นั่นแหละ อย่างละ 6 ตัวนะครับ ทีมละ 6 ตัว แต่เอาไปสู้จริงๆ ได้แค่ 3 ตัวเท่านั้นนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายหัวข้อต่างๆด้วยนะครับ อันนี้คือการสู้กับบอทนะครับ อันนี้เห็นไหมเอ่ย อันนี้คือการสู้กับคนนะครับ ก็คือการจับคู่นั่นเองนะ ในที่นี้ก็จะเจอผู้เล่นนะครับ อย่างที่บอกฮะ ประดับน่าจะมีผลด้วยนะครับ อันนี้คือ เราเข้ามาสู้กับบอทใช่ไหมฮะ เราจะเห็น 3 ตัวแรกว่าเราเจอตัวอะไรบ้างนะครับ เราสามารถเลือกพลิกแพลงได้นะครับ ว่าเราจะเอาตัวไหนลง หรือทีมฝั่งตรงข้ามมีตัวอะไรบ้างนะฮะ ในที่นี้ผมใส่อย่างนี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเค กดตกลงฮะ ไปใส่ทีมที่2ฮะ ทีมที่2เขามีทาปุนะครับ แล้วก็ทาปุเลเล่ แล้วก็อาเซอุสแฟรี่นะครับ ฉะนั้นทางที่ดีเป็นทีมดีกว่านะฮะ ค่อนข้างได้เปรียบ ถึงเลเวล 50 เหมือนกัน ก็ลองดู <laughs> ลองดู let's go 3 2 1 ครับ ก็พยายามหาโปเกมอนไว้เยอะๆแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ สนุกกับกิจกรรมนี้ฮะ สู้วันหนึ่งได้ 3 รอบนะฮะ แต่สู้ NPC ได้หลายรอบอยู่นะครับ ก็หูป้าโหดมาก ไวเกิน <laughs> ดูฮะ โปเกมอนของเรา ไวก็เยอะอยู่นะ ผมว่ามันน่าจะเอาค่า status ของโปเกมอนนะฮะ ก็คือค่าพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวลองไปสู้กับคนดูแล้วกันนะครับ ติดมือด้วยโดนยิงแล้วจบเลย ไวมากอ่ะฮูว่าไวมากอ่ะ ถ้ามีนี่สงสัยได้เปรียบนะครับเพื่อนๆน่าจะได้เปรียบนะฮะ โอ้อันนี้ไว 8,000 นะครับสำหรับเดโอคิชิ แล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวมีเช่าโปเกมอนครับ ส่วนมากโปเกมอนในตำนานจะได้เปรียบ อันนี้บอกไปแล้วเนาะโปเกมอนธรรมดา speed อย่างน้อย โอเคเปิด buff ครับ เขาชาร์จ buff เหมือนกัน เอา ตีตัวนี้แล้วกันนะทำให้ติดมึนไปก่อน ไม่มีตัวจะตีแล้ว <laughs> ขวนครับเอาไม่ขวนเหรอตัวนี้เป็นร่างธรรมดาลืมไปนะครับ ยิงเข้าไป ปุ้งจบเลย แพ้2ใน3ก็จบแล้วนะครับ หรือชนะ2ใน3ก็จบแล้วเหมือนกัน นะครับโอเคเรามาดูรางวัลอันดับนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะอันดับ1นะครับก็จะได้เพชรนะฮะแล้วก็กาเบียสตัวใหม่นะครับกาเบียสตัวใหม่นี่น่าจะโหดนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงละกันแล้วก็อันดับอันนี้ฮะ ถามว่าเหรียญอันนี้เอาไปทำอะไรได้ มันมีร้านค้าครับผม โอเคเลเวลน้อยๆก็เล่นได้นะตามตะกี้ที่บอกแต่โปเกมอนของเราจะเสียเปรียบนะฮะร้านค้านี้ครับผมนี่เลยฮะจะมีพวกเทพมาขาย นะครับ ที่แรกคิดว่าขายเป็นเพชรแต่ไม่ใช่ขายเป็นเหรียญโปเกมอนซึ่งหาได้ไม่ยากนะครับถ้าเรามีโปเกมอนเยอะแล้วก็พลิกแพลงทีมดีๆนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้นะฮะก็คือการเช่าโปเกมอนนั่นเอง นะฮะ ก็ในราคาสูงอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เขาก็จะบอก status ฮะว่าตัวนี้บวกเท่าไหร่ตัวนี้บวกเท่าไหร่ นะครับแต่ตัวนี้ค่อนข้างขี้โกงนะครับ แล้วก็ได้เปรียบมาก เดี๋ยวผมเช่ามาให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นตัวแบบไหน คือถ้าเพื่อนๆในทีมโดนตีนะฮะจะเพิ่ม speed ทั้งหมดนะครับแล้วก็อันนี้คือบันทึกการต่อสู้นะครับ แล้วก็อันนี้ฮะก็คืออันดับนั่นเองแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ถูกจัดเพราะว่าเพิ่งอัพมานั่นเองนะครับ โอเคในที่นี้ฮะ ผมขอใส่ไว้ทีมที่ แรกแล้วกัน <laughs> เฮ้ยเอานี้ดีกว่าฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่ไปก่อน โอเคเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ ไป let's go ลองจับคู่ดูแล้วกัน อันนี้คือเราเจอคนกับคนนะครับ ฝั่งแรกของเขาค่อนข้างโหดอยู่งั้นเดี๋ยวเอาหมาน้ำแข็งไปแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ ทีมที่2ฮะเราเจอทีมพวกนี้ การเลือกทีมมีผลเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นโปเกมอนแพ้ทางแล้วก็ชนะทางนะครับ กดไป เลเวลตัวละครนะครับเราสามารถดูได้จากข้างในเลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะเขายังจัดทีมไม่เสร็จนั่นเอง โอเคเมื่อเสร็จแล้วนะฮะก็จะนับ3 2 1แล้วก็เข้าเริ่มต่อสู้หรือ battle นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าดูดีแล้วเฟี้ยวขึ้นมาเลย ฟืบโห 9,000 นะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใส่อะไรเข้าไปแต่ speed คูณ2ไปแล้วอ่ะ ไวมาก โอ้โหบินทีแทบตายนะครับ อาเซอุน้ำแข็ง เอาล่ะ เปิด buff น้ำแข็งบ้างนะครับ แล้วก็ บินครับลิซาดอนบินปึ๊บ แล้วตัวนี้ฮะตีเซเลบีด้วยกันนะครับ ตีได้ไหมเนี่ย ตีได้นะฮะ speed จะอยู่ที่ค่าพื้นฐานหรือ damage ก็แล้วแต่นะ อาเซอูดยิงโดนด้วย เอาเรื่องแล้วครับงานงอก เขาน่าจะ auto นะฮะ บึ่งเข้าไปจบเลย โอเค skill นี้ครับ บึ๊บ ไม่เข้าอะไรเลย เอ้ยช้ำทางที่ดีให้แฟดโปเกมอนก่อนนะครับ ถึงจะเพิ่ม นั่นแหละให้ดีขึ้นนะฮะ เสียงรถดังมาก ขอตีด้วยธาตุไฟได้ไหม ควงกระบองไป <laughs> ควงกระบองไป เรียบร้อยฮะ GG เลยทีเดียว ทีม2ก็ไม่น่าจะสู้ได้ฮะตัวเช่าก็ตาม เลเวลเขา95แล้วนะครับ โปเกมอนเขาเยอะมาก เขาใช้มิวทู Y นะครับร่างแฟตแล้วก็ กิราเตเนียร่างแฟต status ไปไกลเลย แล้วก็ตัวนี้ฮะร่างธรรมดายังไม่แฟต เรามาดูฝั่งเรากันบ้างนะครับยังไม่แฟตนะฮะ ก็จะอยู่แค่นี้ <laughs> อยู่แค่นี้อยู่น้อยมาก แล้วก็เดโอเคชิ 7,800 เหมือนกัน ไม่ใช่ตัวนี้เหรอที่โดนตีแล้วเพิ่ม buff ก็ตามนั้นแล้วกันนะครับ โอเค ulti มาเลยเหรอ ยิงไปฮะหูเบามาก เดี๋ยวดูว่ากิราติน่าเขาจะทำอะไร เอาไงดี ขอลองเปิดแบบธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ใส่โล่หมู ใส่โล่หมูนะครับ โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว ฉะนั้น ตีมิวก่อนครับ อ๋อทำให้เพื่อนๆมี ulti ได้เลยนะฮะ ดูสิ ใช่ไหม ตัวนี้โคตรเด็ดนะครับ โคตรขี้โกง ขอชาร์จ buff ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ได้ buff speed นะฮะ สามารถยิง ulti ได้เลยก็ว่าอยู่นะครับ มันแปลกๆ แสดงว่าอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นนะฮะ โอเค ลองอันนี้มั่งครับ อ๋อ ลดความเสียหายหมู่นะครับ แล้วก็มาเดโอคิชิอีกทีหนึ่ง ulti เลยแล้วกันนะฮะ ปุ้ง อ๋อ เพื่อนเรา เสียเลือดด้วยนะครับ ครึ่งหนึ่ง ถ้าเราใช้ ulti นะฮะ อันนี้ก็โคตรหยาบอยู่ดี เห็นไหมฮะ buff หายไปแล้ว buff ulti ต่องานหยาบฮะ ยิงไปเลย ก็แล้วกัน ขอค่าสักตัวหนึ่งเถอะ อุตส่าห์เช่ามาแพงนะครับ ปึ๊บ เกือบตาย เดโอ สาย speed ยิง ลีลามาก ตบ stun ไปก่อน ปึ๊บ ชาร์จ buff ฮะ แล้วก็ ulti ดีไหมอ่ะ ulti แล้วกันนะครับ ฟิวขี้กล้วย หลบเฉย โอเค ควรไป ไม่ค่อยแรงอยู่ดี ยอมแพ้ดีกว่านะ ค่อนข้างเสียเวลา ถ้าเรายอมแพ้นะครับ เราจะเสียอันดับหรือเสียคะแนนด้วยนะครับ แล้วก็คะแนนมันมีผลอย่างที่บอกนะครับ ในเรื่องอันดับเราจะได้กาเบียสใหม่ นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดู อื่นๆดีกว่านะครับ ว่ามีโปเกมอนอะไรเข้ามาหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่าจะอัพโปเกมอนนะครับ มีแค่อัพ กาเบียสเปลี่ยนร่างนะฮะ ตะกี้นี่เอง กาเบียสเมกา ไหนเอ่ย นี่ไง อ๋อ เพิ่มค่า status ขึ้นมานะฮะ ดูได้จากตรงนี้เลย นะครับ speed นะฮะ จะอยู่ 127 สำหรับร่าง Mega ธรรมดา แต่ หู โคตรเยอะ โคตรเยอะ อันนี้น่าจะได้จากกิจกรรมอย่างเดียวนะครับ ไม่น่าจะได้จาก การกลายร่าง Mega นะฮะ เพราะว่าดูได้เลยครับ สีเข้มกว่านะครับ แล้วก็ status เนี่ยต่างกันลิบเลย 30 โหถือว่าสูงฮะ สูง นะครับ ก็โปเกมอนมีเข้ามาใหม่แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือกาเบียนเอ้ย ตัวนี้ด้วย นะฮะ แล้วก็ เอาเรื่องฮะ โปเกมอนใหม่ นี่มัน ไม่รู้ว่าต้องทำไงนะฮะ ดูสิ แต่ยักษ์เขียวยังไม่มานะครับ แต่ยักษ์ฟ้ากะตัวนี้มาแล้วนะฮะ โคตรเฟี้ยว มายูนิคอร์น คิดว่ามีมาตัวเดียวนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นะครับ มีแลนโดรัสนะฮะ แล้วก็ทันเดอรัสนะฮะ เป็น สี่ขา ส่วนโปเกมอนธรรมดานะครับ เราไปดูกันหน่อยดีกว่า เผื่อจะมีบ้าง ตื่นเต้นเลย ตื่นเต้นเลย ไม่มีนะครับ ไม่มี โอเค ก็มีแค่นั้นนะ เอ้ย แต่ตัวนี้มันแปลกๆ อ๋อ ตัวนี้ปล่อยไป <laughs> ปล่อยผ่าน ปล่อยผ่าน นะครับ โอ้ โอเค ปึ๊บ สำหรับโปเกมอนใหม่ร้านค้าใหม่ดูแล้วนะครับ ก็จะมีแค่นั้น กิจกรรมเหมือนเดิมนะครับ แต่โปเกมอนใหม่อย่าลืมนะฮะเพื่อนๆ ต้องจัดซะแล้วครับ แล้วก็กิจกรรมลูคาริโอนะครับ เปลี่ยนจากได้แกราดอสเป็นลูคาริโอแทนนะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่ต่างจากเดิม ต่างแค่โปเกมอนนะครับ โอเคเราไปเปิดสักรอบหนึ่งเลยดีกว่านะฮะ280 เพชรเนี่ยครับ อันนี้มันของฟรี มาปึ๊บ เอาชื่อขึ้นฮะ คือ โปเกมอนบ้า เดี๋ยวเราได้รีวิวฮะ ตอนนี้ถือว่าโหดมากนะครับ <laughs> ได้มาเฉย ได้มาเฉย ชื่อขึ้นด้วยนะฮะ แสดงว่าเป็นโปเกมอนหายากนะครับ เป็นโปเกมอนธาตุพลังจิตไฟนะครับ นิสัยที่ได้มาก็ลบพลัง ป้องกันนะครับ บวกพลังป้องกันพิเศษนะฮะ ดูได้จากตรงนี้เลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ตัวลิงก์ก็จะมีนี่ครับ เดี๋ยวเรามารีวิวแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับโอเค part นี้ก็ไว้เท่านี้นะครับสำหรับโปเกมอน 3DS นะครับ หรือ PokeSaga เซิร์ฟจีนนั่นเอง กับกิจกรรมใหม่แล้วก็โปเกมอนใหม่นะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า See you again นะครับ บ๊ายบาย.